สะพานไม้สลิงที่แบบว่าข้ามแม่น้ำนะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยอีกจุดหนึ่งที่ต้องมาเลย นะจะให้เห็นภาพด้านข้างคือจะเป็น สะพานไม้ที่ข้ามคลองธรรมชาติแล้วก็เดินจะโยกๆหน่อยนะแต่จุดนี้จุดน้ำมันจะไม่ลึกเราสามารถลงไปเล่นน้ำในลำธารได้แต่เราต้องเดินไปสุดสะพานแล้วก็ลงไปที่ริมตลิ่งอ่ามันจะลงไม่ได้นะจุดนี้คือจุดที่เด็กเข้ามาเล่นน้ำเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาไปชมจุดเล่นน้ำที่ที่ลงไปได้นะ บางคนก็จะมาปิกนิกกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนี่เอาของกินเข้ามาได้แต่ก็ ต้องรักษาความสะอาดหน่อยเพราะว่า กินแล้วต้องเก็บอ่ะน้ำเย็นธรรมชาติ เดินก็รู้แล้วว่ามันไม่ลึก น้ำน้ำเย็นมาก มีหน้าหนาวเลย มีคนมา ปิกนิก เป็นจุดที่น่าเล่นน้ำมากสามารถเดินข้ามไปอีกฝั่ง ได้เลยให้เห็นข้างหลังนะ ข้างหลังก็จะเป็นสะพานสะพานไม้ที่เราข้ามมา